คุณเคยสงสัยไหมครับว่าการที่จะหาเงินหลายๆทางนะครับหรือว่าการทำธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันทำพร้อมๆกันได้หรือไม่ ทำแล้วมันจะสำเร็จทุกๆอย่างหรือเปล่าก็ติดตามชมกันได้ครับผมจะบอกให้นะครับว่าสรุปแล้ว มันทำหลายๆอย่างพร้อมกันดีหรือไม่ครับ สวัสดีครับผมรัฐภพ รชตนามวงศ์นะครับถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นชุดวิดีโอนะฮะมีหลายตอนแล้วนะครับน่าจะหลายสิบตอนนะครับที่จริงผมยังมีชุดวิดีโอเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับการขายของ Lazada การขายของบน Shopee นะครับการสั่งของจากจีนนะครับการหารายได้เสริมอาชีพเสริมนะครับแล้วก็ยังมีชุดวิดีโออีกมากมายครับอย่าพลาดเลยนะครับติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ครับสำหรับวันนี้ครับธุรกิจหลายๆอย่างพร้อมกันมันดีหรือเปล่านะครับผมจะ ลองวาด วาดรูปบางอย่างให้ดูนะครับ ให้คุณลองคิดดูนะครับว่าสมมุติว่าคุณนะฮะเป็น เป็นนักดนตรีละกันนะครับการที่คุณเป็นนักดนตรีฮะ สมมุติว่า คุณเล่นกีตาร์แล้วกันนะครับ รูปเหมือนกีตาร์หรือเปล่าไม่รู้นะประมาณอย่างนี้นะฮะ สมมติว่าคุณเล่นกีตาร์เอ๊ะดูไปดูมามันจะเหมือนแบบเหมือนเครื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านของประเทศไทยหรือเปล่าฮะ ไม่ค่อยเหมือนกีตาร์เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าคุณเล่นกีตาร์อยู่ แล้ว คุณยังเล่นกีตาร์ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าฉันอยากจะ ร้องเพลงด้วย นะครับปั๊บมาเลยฮะร้องเพลงมีไมค์นะครับ ปึ๊บฉันอยากร้องเพลงด้วย นะฮะคุณคิดว่าเริ่มยังไงมันเริ่มเป็นยังไงฮะกีตาร์ก็ยังโอ้โหจับคอร์ดจับอะไรยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พอเล่นได้บ้างนะครับแต่ฉันอยากจะเป็นนักร้องไปด้วยนะครับเผื่อว่าเออจะ ออกเทปนะฮะ หรือว่าออกเพลงของตัวเองหรือว่าจะไปเล่นตามร้านอะไรก็แล้วแต่ คุณคิดว่าจะทำได้ดีไหมโอ้แน่นอนอันนี้คิดได้ง่ายๆเลยว่าไม่ดีแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้นี่ยังทำไม่ดี ก็ไปร้องเพลงแล้วนะครับแล้วสมมุติว่าคนนี้คนเดิมนะครับรู้สึกว่าโอ้โหมันยังไม่โอเคอ่ะฉันต้องการความแปลกใหม่มากกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยเอาเป็นว่าเขาเลยทำไงฮะไป ร้องรำทำเพลงด้วยก็คือทั้งกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็ เต้นเต้นด้วยอาจจะทำท่าเต้นยังไงขยับขยับขยับอ่ะ ขยับขยับขยับแล้วกันนะครับขยับขยับแถวนี้แล้วกันนะฮะก็คือทั้งทั้งเล่นนะครับ ทั้งร้อง แล้วก็ทั้งเต้นด้วย โอ้โหสามอย่างนี้ ตอนแรกไม่ค่อยคล่องสักอย่างแล้วมาทำทั้งสามอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ ไม่เป็นเรื่องแน่นอนนะครับเพลงก็เล่นไม่ได้เต้นก็เต้นไม่ดีร้องก็ร้องโฮโฮฮักฮักนะฮะก็คือหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ไม่ดีสักอย่าง นะฮะอ่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สรุปนะครับว่า มันทำพร้อมกันทั้งหมดแล้วมันดีหรือไม่ดีแต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้า อย่างใดอย่างหนึ่งยังไม่คล่องก็ทำไม่ดีสักอย่างแน่นอน แต่คนเดียวกันนะครับสมมติว่าเขาเล่นกีตาร์ฝึกกีตาร์มานะครับอาจจะสามปีสี่ปีห้าปี จนคล่องแล้วนะครับคล่องจนแบบว่าโอ้โหเธอนี่เล่นกีตาร์ได้โอเคมากๆแล้วเขาก็เลยคิดว่าฉันจะไปร้องเพลงด้วยนะครับก็เริ่มฝึกร้องเพลงหลังจากที่กีตาร์คล่องแล้วคุณคิดว่ามันเริ่มโอเคไหมก็โอเคเพราะว่าคุณก็เห็น นักร้องที่เขาเล่นกีตาร์ด้วยนะครับร้องเพลงด้วยก็มีอยู่แล้วถูกไหมฮะอ่าก็เพราะว่าเขาก็ต้องถนัดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนหรือบางคนอาจจะร้องมาก่อนร้องเก่งแล้วอยากจะเล่นกีตาร์ก็แล้วแต่นะครับทีนี้สมมติว่าเล่นกีตาร์เสร็จปุ๊บร้องเพลงก็โอเคแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเต้นไปด้วยนะครับบางทีใช้กีตาร์นะ หมุนตัวหมุนตัวไปหมุนตัวมากลายเป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกประหลาดที่แบบว่าโหใครทำอย่างนี้ได้บ้างนะครับก็กลายเป็นว่าทั้งสามอย่างทำพร้อมกันก็ดีไปหมดนะครับที่จริงในประเทศไทยผมก็เคยเห็นคลิปของคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ไหนภูเก็ตหรือว่าพัทยาหรือระยองอะไรไม่รู้นะครับที่เขาเอาเครื่องดนตรีไม่รู้ใส่ในตัวเต็มไปหมดเลยอะนะครับมีกลองด้วยนะฮะแล้วก็เล่นได้ดีด้วยทุกๆอย่างก็หมายความว่าไงเขาก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ไงจะบอกว่ามันมันไม่ดีสักอย่างไหมที่จริงเขาก็ทำได้ดีนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ละนะฮะซึ่งตอนนี้เห็นเห็นว่าเขาก็ยังทำแบบนี้อยู่นะก็ไปร้องเพลงทั้งเต้นทั้งตีกลองเนี่ย ใส่คาดเอวใส่อะไรก็คืออยู่ที่ตัวเขาคนเดียวนะครับก็ถือว่าทำได้นะที่จริงถ้าคนนั้นเขามาทำคลิปลง YouTube นี่นะโอ้โหผมว่าดังแน่หรือว่าทำลง TikTok นะฮะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ถ้าใครรู้จักเขาเราบอกเขานะฮะว่าเอ้ยลองทำคลิปลง TikTok สินะ TikTok ก็ง่ายๆใช่ไหมเอ่อนาทีสองนาทีคลิปอะนะครับแล้วก็เขาเล่นได้ตั้งหลายอย่างรับรอง คนติดตามเยอะแน่นอนฝากบอกเขาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้พูดจริงนะพอถ้ามาคิดถึงธุรกิจแล้วล่ะ เหมือนจะได้คำตอบหรือยังฮะ คือพูดอย่างนี้ก็ก็เหมือนได้คำตอบแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าการที่เอาเรื่องเกี่ยวกับ ร้องรำทำเพลงเนี่ยมาพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจ ที่จริงสรุปง่ายๆก็คือมันทำได้แหละพร้อมๆกันแต่ว่ามันต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยพัฒนาอีกอย่างหนึ่งเก่งอย่างที่สองค่อยพัฒนาอย่างที่สามเก่งอย่างที่สามก็พัฒนาอย่างที่สี่แต่แน่นอนว่าจะทำทีเป็นหลายๆธุรกิจที่เยอะเกินไปมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วถูกไหมฮะมันก็ต้องหลายอย่างแต่ก็ต้องพอดีพอดีนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจจะเป็นยังไงฮะก็สมมติว่าคุณทำธุรกิจ อันแรก ทำอะไรดีอ่าขายเสื้อ เสื้อผ้าแล้วกันนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่ โอ้ขายเก่งเลยนะขายจนเก่งโอ้โหบริหารสต็อกดีนะครับบริหาร แฟชั่นแล้วปกติเสื้อผ้านี่บางทีมันจะไปเกี่ยวกับแฟชั่นที่มันมาเร็วไปเร็วนะครับก็โอ้โหบริหารสต็อกดีมากหมุนไวนะครับไม่ค้างสต็อกนะปล่อยสต็อกได้เร็วเคลียร์สต็อกได้เร็วก็ทำได้ดีแล้วไง อ่าทำได้ดีแล้วต่อมาเนี่ยก็เอ๊ะเห็นว่า ธุรกิจอาหาร Delivery นะครับ รู้สึกว่าเอ้ย เดี๋ยวนี้คนสั่ง Delivery เยอะนะครับสั่ง Grab สั่ง Food Panda สั่ง Line Man อะไรก็แล้วแต่ นะครับอ่า Food Delivery เนี่ยอาหาร Delivery เยอะเอ้ยเริ่มโอเคฉันคิดว่ามันไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ฉันทำอีกธุรกิจดีกว่านะครับ ถึงตอนนี้ต้องทำยังไง นะฮะมันอาจจะไม่เหมือนกับการร้องดนตรีที่ทำคนเดียวแล้วนะคุณกำลังขายเสื้อผ้าอยู่เอาละฮะมีออเดอร์ออเดอร์มาตึ๊ก เข้ามาแล้วโอ้ ข้าวผัดกะเพราอย่างเงี้ยสมมตินะฮะแล้วจะทำยังไงคุณจะไปผัดกะเพราแล้วก็ตรงนี้ก็ยังขายเสื้อผ้าอยู่มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจมันจะมีความต่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณเก่งอ่า คุณทำเก่งแล้วก็แล้วกันนะใช้คำว่าเก่งแล้วกันคือทำได้ดีแล้วนะครับคุณต้องทำไงฮะสอน ให้คนแทนฮะอ่าคุณสอนให้คนแทนคุณมีคนช่วยนะครับอาจจะเป็นหุ้นส่วนมาช่วยกันดูเสื้อผ้าไปเลยหรือจะเป็นพนักงานหรือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สอนให้เขาเก่งเหมือนที่คุณทำนะครับซึ่งใช้เวลานะเออไม่ใช่บอกว่าสอนวันเดียวเสร็จนะบางทีอาจจะสอนหลายเดือนบางทีอาจจะต้องสอนเป็นปีๆนะบางอย่างนะครับพอเขาเก่งแล้วยังไงคุณก็ค่อยไปลุยอาหาร Delivery ไงและตรงนั้นก็คือไปดูเป็นแค่บางครั้งไปเช็คเป็นแค่บางครั้งไงนะครับแล้วก็ไปลุยอาหาร Delivery นะครับตอนอาหาร Delivery เนี่ยก็อย่าพึ่งนะยังถ้ายังไม่เก่งนะครับก็อย่าพึ่งไปทำอีกธุรกิจนะอ่าก็ต้องรอให้เก่งก่อนเพราะว่าการทำธุรกิจทุกๆอย่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า how to นะครับภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า how to how to ก็คือ ความรู้ในธุรกิจนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายต้องขายยังไงการตลาดต้องทำยังไงบริหารคนของธุรกิจนั้นทำยังไงบริหารสต็อกของธุรกิจนั้นทำยังไงใช่ไหมครับอันนี้เสื้อผ้าบริหารสต็อกอีกอย่างหนึ่งนะพอมาทำอาหารเนี่ยต้องบริหารสต็อกอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเสียเร็วกว่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทำจนรู้นะครับปกติกว่าจะรู้มันก็ต้องมีเสียหายมีล้มเหลวบ้างนะนี่เป็นเรื่องปกติ พอรู้ปุ๊บอ่าฉันเห็นอีกธุรกิจหนึ่งดีแฮะ นะฮะดีฮะทำอะไรเออขายของออนไลน์อันนี้เสื้อผ้านี่คือขายเปิดร้านนะเปิดเปิดเปิดร้านออฟไลน์ ออฟเปิดร้านออฟไลน์ปกติ นะครับตามห้างตามอะไรแต่พอวันนี้มาขายของออนไลน์ดีฮะ อ่าพอทำ ทำ Delivery เสร็จแล้วก็คือเข้าไปทำขายของออนไลน์ฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ทำไงก็เหมือนที่บอกก็ต้องมีคนแทน สอนคนแทน แทนคือธุรกิจนี้อาจจะมีหุ้นส่วนอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหรือว่ามีพนักงานอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อมาแทนนะครับหรือว่าอาจจะมีพนักงานบางส่วนที่ควบควบกับธุรกิจนี้อยู่ก็คือควบคู่นะครับทำบางอย่างเขามาทำในธุรกิจอาหารด้วยอะไรประมาณนี้ มาทำขายของออนไลน์นะเห็นอาจารย์วรัทภพพูดอยู่นั่นน่ะพูดอยู่นั่นน่ะนะขายของออนไลน์มันดีแค่ไหนกันดีสิครับขายของออนไลน์นะผมก็บอกตลอดว่าเกือบทุกวันน่ะต้องซื้อของไม่ไม่ไม่ของเล็กก็ของใหญ่ไม่จำนวนน้อยก็จำนวนมากก็เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดดังนั้นถ้าคุณขายของนะครับคุณก็ต้องมีคนซื้อแน่นอนถ้าคุณขายถูกวิธีนะอ่ะทีเนี้ยอยากขายถูกวิธีอยากจะเริ่มนะฮะอ่านหนังสือเล่มนี้เลยเกี่ยวกับเริ่มต้นขายของออนไลน์ยังไงนะครับคุณจะหาของมาขายยังไงนะฮะ ขายที่ไหนได้บ้างและทำยังไงให้ทุกๆที่ขายดีนะครับเนี่ยหนังสือเล่มนี้เลยเนื้อหาดูฮะ อัดแน่นมากแล้วแจกฟรีอีกต่างหากนะครับปกติสามร้อยห้าสิบบาทนะแต่แจกฟรีเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งและก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับหรือคุณจะกดลิงก์ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับก็กดลิงก์เข้าไปนะครับที่เว็บไซต์โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับขายของออนไลน์ก็ก็ทำไป นะฮะเห็นไหมฮะทีนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณบอกว่าเอ้ย โอเค พอ make sense นะครับ make sense หรือว่าเข้าใจในคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดที่ผมบอกแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการหารายได้เสริมล่ะ ทำแบบนี้ได้ไหม นะครับอ่ะทำแบบนี้ได้ไหมคุณก็ต้องดูแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ที่ผมบอกไงว่าสมมุติว่าคุณเอ่อเป็นพนักงานประจำนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ละคุณต้องทำให้มันดีก่อนเหมือนขายเสื้อผ้าใช่ไหมทำให้มันดีก่อนน่ะมันไม่ดีเดี๋ยวคุณไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวสภาพในการทำงานของคุณนะครับคุณภาพในการทำงานประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงเดี๋ยวจะมีปัญหากับงานประจำนะเพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณทำงานประจำไม่มีปัญหาเลยนะครับ คุณก็ไปทำอาหาร Delivery เสริมได้นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ คุณไม่สามารถเอาคนอื่นมาแทนคุณในงานประจำได้ถูกไหม เออบางอย่างอาจจะได้แหละถ้า work from home บางอย่างเนี่ยนะครับอาจจะพอมีคนช่วยทำได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานในออฟฟิศเลยเนี่ยยากเลยนะครับอ๋อตอกบัตรเลย ไอ้สมศักดิ์ไปตอกให้ฉันหน่อยนะวันนี้ได้ไหม นะสแกนนิ้วให้ฉันหน่อยไม่ได้ถูกไหมครับต้องเป็นคุณต้องเป็นตัวคุณเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณหารายได้เสริมเนี่ย มันจะทำแบบที่ผมว่าค่อนข้างยากนะครับอ่าถ้าเป็นอันที่สองเนี่ยพอได้สิ เป็นอันที่สองเนี่ยพอยังพอได้อยู่เพราะว่าก็แบบว่าต้องเจียดเวลาเพื่อไปทำอย่างที่สองเช่น อาจจะไปทำในช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าหรือว่าอะไรแล้วแต่ขึ้นอยู่ว่าคุณทำงานกะไหนถูกไหมเอออันที่สองนี่พอทำได้นะครับแต่ว่าจะต้อง เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าอันแรกก็ต้องทำให้ดีแล้วก็ไม่มีคนแทนถูกไหมแล้วมาทำอันที่สองก็คือต้องแบ่งเวลาเพิ่มขึ้นนะครับคือประมาณว่าแทนที่จะได้พักผ่อนก็คือต้องเอาเวลามาทำตัวที่สองนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำได้นะ คุณตั้งใจและคุณอดทนทำได้คุณทำไปสักครึ่งปีหรือหนึ่งปีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มโอเคปุ๊บนะเริ่มโอเคปุ๊บนะครับแต่ก็ไม่อยากออกจากงานเพราะว่างานก็โอเคอยู่เนี่ยคุณก็เอาแล้วไงอ่าสอนคนมาทำงานแทนตรงอาหาร Delivery ได้ นะครับแล้วก็คุณก็เข้าไปดูแค่บางอย่างแค่บางครั้งบางเวลานะครับอันนี้งานก็ทำเต็มที่งานเดิมนะเห็นไหมฮะคุณก็หาคนมาแทนได้แล้วถ้าอยากจะขยายอีกคุณก็มาเหนื่อยอีกครั้งกับธุรกิจใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เออมันเหนื่อยอีกครั้งกับรายได้เสริมใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ย การขยายทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ย ดูแล้วจะง่ายกว่าคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับแต่พนักงานประจำจะทำก็ทำได้ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยครับสิ่งที่ผมบอกนะครับคุณอาจจะเคยเห็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับเครือ ซี พี เครือสหพัฒน์เครือจิราธิวัฒน์นะครับเครือเซ็นทรัลนะฮะหรือว่าเครืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าสัวทั้งหลาย คุณก็รู้อยู่ว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างมากแต่เขาเริ่มต้นธุรกิจมาแค่อย่างเดียวนะฮะ แค่อย่างเดียวที่เขาจะทำนะครับไม่ใช่บอกว่าโอ้โหเปิดโรงแรมนะครับเปิดห้างเปิดธุรกิจร้านอาหารอะไรพวกนี้เปิดพร้อมกันหมดไม่ใช่เขาเริ่มมาทีละอย่างทีละอย่างเหมือนที่ผมบอกนี่แหละนะครับขยายทีหลายอย่างไม่ได้ครับมันไม่เก่งสักอย่างแล้วเดี๋ยวจะล้มไปในครั้งเดียวนะครับอ่ะผมคิดว่าคุณคงได้คำตอบแล้วนะครับมันทำได้แหละแต่ว่าค่อยๆทำทีละอย่างให้มันคล่องๆนะครับถึงจะขยายไปได้และหาคนช่วยด้วยนะครับอ่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะหารายได้หลายทางทำธุรกิจหลายอย่างนะครับว่าโอเคแบบที่ผมบอกหรือยังนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ